ความมั่นคงที่แท้จริง ประกันชีวิตสร้างได้ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาคุยกันเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของเราเลย นั่นก็คือเรื่องของความมั่นคงครับ หลายคนอาจจะคิดว่าความมั่นคงหมายถึงการมีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรู หรือมีงานที่มั่นคงใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วความมั่นคงที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างไว้เพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะครับ แต่คือสิ่งที่เราทิ้งไว้ให้กับครอบครัว ให้กับคนที่เรารัก ความมั่นคงไม่ใช่สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ แต่คือสิ่งที่เราส่งต่อได้ แม้วันที่เราไม่อยู่นะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าทุกคนทุกครอบครัวในประเทศไทย มีประกันชีวิตกันทุกคน ภาพที่เราจะเห็นก็คืออะไรครับ จะไม่มีเด็กๆมายืนขายพวงมาลัยตามสี่แยกไฟแดง จะไม่มีเด็กไปเช็ดกระจกตามรถเพื่อขอเงิน เด็กๆเหล่านี้ไม่ต้องดิ้นรนออกมาแสวงหารายได้เองตั้งแต่ยังเล็กทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าครอบครัวของเขามีหลักประกัน มีสิ่งที่รองรับเวลาคนในครอบครัวเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต ไม่ต้องปล่อยให้เด็กๆกลายเป็นผู้แบกรับภาระเกินวัย แล้วใครคือคนที่จะเข้าไปช่วยสิ่งเหล่านี้ล่ะครับ ก็คือตัวแทนประกันชีวิตครับ เราคือคนที่นำความมั่นคงไปสู่ครอบครัวไทยครับ เหมือนเราสร้างรั้วรอบบ้านใช่ไหมครับ รั้วไม่ได้มีไว้กันขโมยเพียงอย่างเดียว แต่มีไว้ให้คนในบ้านรู้สึกปลอดภัย การทำประกันชีวิตก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีไว้แค่ป้องกันความเสี่ยง แต่มีไว้เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับครอบครัวและทั้งสังคมครับ ไม่ใช่แค่ครอบครัวนะครับ แต่การประกันชีวิตยังสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติด้วย เช่น ด้านการเงินของประเทศ เงินออมมหาศาลจากเบี้ยประกันชีวิตจะถูกนำไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งเงินก้อนนี้กลายเป็นถนนโรงเรียนสะพานโรงพยาบาล พูดง่ายๆ ธุรกิจประกันชีวิตเป็นฟันเฟืองที่ช่วยพัฒนาประเทศชาติ ดังเราเห็นประเทศที่เจริญเจริญไม่ว่าญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์ ด้านต่อมาก็คือด้านสังคมและการดูแลประชาชนครับ เมื่อมีคนเอ่อเมื่อคนมีประกันชีวิตและสุขภาพ เขาก็จะไม่เป็นภาระรัฐบาลเมื่อเจ็บป่วย ไม่ต้องรอใช้โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคที่ใช้เงินงบประมาณมหาศาล เพราะเขาดูแลตัวเองได้ รัฐบาลก็เอาเงินไปพัฒนาประเทศด้านอื่น และอีกด้านหนึ่งในด้านที่สามครับ ด้านครอบครัวและผู้พิการ หากเกิดอุบัติเหตุ พิการถาวร หรือสูญเสียความสามารถในการทำงาน บริษัทประกันจะเข้ามาช่วยดูแลค่าใช้จ่ายของครอบครัว ไม่ต้องโยนภาระให้กับสังคม หรือรัฐบาลอีกต่อไป ประชาชนมีประกันครอบครัวมั่นคง ครอบครัวมั่นคง สังคมมั่นคง สังคมมั่นคง ประเทศมั่นคงนะครับ เพราะฉะนั้นครับ การประกันชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง แต่คือภารกิจที่สำคัญที่เราส่งความเราส่งต่อความมั่นคงให้กับครอบครัวสังคมและประเทศชาติ และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ผมมองว่าตัวแทนประกันชีวิต หรือที่ปรึกษาประกันชีวิตไม่ใช่แค่นักขาย แต่คือผู้นำความมั่นคงที่จะเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้เห็นคุณค่าของความมั่นคงผ่านประกันชีวิต ผมอยากให้คุณช่วยส่งต่อสิ่งดีๆนี้ออกไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และส่งต่อคลิปนี้ไปให้คนที่คุณรัก เพราะบางทีสิ่งเล็กๆที่คุณกดแชร์อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคน ให้มีความมั่นคงขึ้นมาได้จริงๆ การทำประกันชีวิตอาจไม่ทำให้คุณรวยขึ้น แต่ทำให้ครอบครัวไม่ล้มลงนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ